ดอกบ่มีใส่ถ้วย
อ้าวสบายดีต่อกันในมื้อนี้เด้อ Sunday
อืม
Happy Father's Day
เป็นพวกน้อยตัวตัวใหญ่ๆ
เสียไปหมดแล้วกลับบ้านเถอะเนี่ย
เนี่ยกุ้งเนี่ยเอาไหม
ที่แกซื้อมาใหม่
อ้าว บายดีเด้อ
บ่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 
ตอนช่วยเนาะวันนี้เนาะ
เออ
เออฮั่นแหละ
สบายสบายดีฟอร์ด
เออสบายดีละ
เมื่อคืนนี่เมานักที่บอก
ว่าเมื่อคืนนี้โอเคอยู่วันนี้เอาต่ออีก
แม่ว่า
Father Day นี่เริ่มมาอีก
ว่า Father Happy Father's Day ป่ะ
บ่ไปขี่รถจักรนี่เขาสิบ่เว้าให้วะ
อืม
เออชื่ออันแทบ
เห็นอยู่
ลองประทานเด้อ
Cancel ได้ cancel มานี่ cancel
เอาถามว่าว่าอันไปบนมือโอ้
มันขึ้นกันอย่าง
โอ้
ได้พักผ่อนแล้ว
เสียลงมาได้ cancel ละ
ปีหนึ่งต้องเถื่อ
บ่ไปละ
ชิบอนจันฮะชิบะก็สิ
เอาจัดไปอยู่
เจียวกับบ่เปิดถ้าไฟมอดก่อน
มันขึ้นห้ามันขึ้นสองร้อยล่ะ ไหน
ไม่ได้เออนางว่าสิย้ำตีนให้กิน
ยำตีนยำตีน
เนาะ
ยำตีน
โอ้เขาปิดเขาเออได้ยินเออ
ย้ำตีน มา
It's the same thing.
เขา
อ๋อมันขึ้นไว้
เขาปิดแต่สอง
อันนี้เมี่ยงนะพี่น้องเมี่ยงเมืองหลวงแม่นางเฮ็ดมาหอมโอ้โธ่อ่อนซ้อมบ่จักเพื่อน
เอาว่าเอามามา
ต้องเฮ็ดเลยเด้
เอาขี้เกียจนี่
อ่อนซ้อม
อืม
เนี่ย
นี่
ตีนบักเยอะ
แม่นางโอ้สนตีนจนล้วนเลยเนี่ย
ๆตีนล้วน
อืม
กิน
ไป
ๆตีนล้วน
สุดตีนใหญ่เลยไม่ได้กินสุดตีนน้อย
เออ สนตีนล้วนๆเลย
ตัดตัวเลย
ๆตีนจะตีนเยอะแต่มัน้ต้นตีนเยอะ
โอ มาหอมจังเลยทำอะไรนะจ๊ะ
ไก่
ทอดไก่แซ่บไงกับแก้ม
ทอดปีกไก่
ผมเอานุ่นเดี๋ยวไม่เอา
เอาเอา
ที่กินแล้วนะเอานุ่นเอา
เออทอดเอาเอาจากบาทนะ
เอาเอา
อุ้ยสองแล้ว
เอ้
โอ
อ่ะ
้
ยอยู่ในบ้านไม่ได้ขับรถนู่นเลย
เย้ แมนแมน
ขับสิทำไมไม่ขับ
Happy Father's Day ดิ
ปลาเดือ Every day นะพอได้ได้นะ
Happy Day เลย
ไม่ดี
ปลาได้ every day นะ
Happy Day
ครับ
เอาน้อยยังพูดกินแต่นะเมี่ยง เอามากินกินเบียร์ละคักไป
มายก
เบียร์เขากินเบียร์
เอา Happy Father's Day บอกนี่ก็ Father เด้
ฮะ ฮะ
เออ
เนี่ย
มีลูกอยู่เมืองลาว
เมื่อแท้
เออ
ของแท้แน่นอนเลย
ส่งเงินไปหาเขาแต่ละเดือน
เออ
บ่ต้องเห็นหน้าก็ได้
กับแก้มพี่น้องเมี่ยงเมืองหลวงเป็นอย่างเขาว่าเมี่ยงเมืองหลวง
เอากันไทยเหมือนร่วมเห็ดเนาะ
แม่น <laughs> แม่นว่ะ
อืม
อยู่เวียงจันทน์ตะกี้มึงมี
บ่มี
ร่วมมาอยู่เวียงจันทน์
เอามาทุกคน Happy Father's Day เด้อ
โอ้แรงมาแล้วย่างไปทางเส้นกลางแล้วเนาะเป็นห้านเป็นห้านเป็นห้านหน้าราชินี
มาลองดู
บ้านทำปะท้องเนาะ
อืมแล้วท้องแล้วมันต้น
ลองเฮ็ด
ต้องบอก
แม่งเมืองหลวง
เพื่อท่านบอก
โอ้มันมีกะทิมีกล้วยพันธุ์วะเออมีกล้วยพันธุ์กระพักมีกล้วยพันธุ์
อืม ครับ
บางที่สุกบางท่านบางที่สุกกับมันต้น
มันที่สุกบ่คืออันนั้นมีกล้วยพันธุ์มันแบบ
ก็มีกล้วยพันธุ์นั่นแหละ
เอาไม่เอาไหม
เอาอย่าง
Um, I thought called the dried chili สองอันเนี่ย fried chili
เป็นอันนั้นบอก
มามามา
เอาไหมผัดไหม
พันเมียงมีสิงไข่
ใส่ลายกับเผ็ด
มีเค็มหมู หมักเพชร
น่ะสั่งเรา
อยู่นี่ต้องผันเองนะอยู่ภาคก็ผันให้นะ
แม่นว่าโอ้กับหนึ่งสาวดอนที่บอก ข้าวไข่ข้าวหนึ่งสาวดอน
สาวดอน
เออ
เออสิบห้าสาวดอนเนี่ย
สาวดอนบ่กินน้ำมันแล้ว
แล้วสาวดอนนะอยู่ภาค
เฮ็ดจังไดบ่กินก็ได้
บ่กิน
บ่ได้กิน
ของมึงแล้ว
อืมบ่กินก็บ่ได้กินเด้
เมียง ให้จังซีโรตี
อืม
หมาบัดนี้ลุย
ง่ายเลยแหละ
หมาทุกคน
อะไร
อันนี้ Happy Father Day เด้กินเมี่ยงเจ้าน้อยกินส้นตีนส้นตีนไก่
บ้านเฮาพันใส่เมียบ่อันมันคือใบโพ
ปลาท้อง
ฮะ
ปลาท้อง
ปลาไผ่เลือดเด้
ตัวนั้นแซ่บบ่
อืมเนี่ย
ลองดูไอ้ฟอร์ด
อ่ะเด้อลองมันกันนะ
เจ้าเป็นลวกเลยเนี่ย
บ่เค็มแล้วสิ บ่เค็มเลย
เป็นได้เลยแค่อยู่อ่ะ มามานี่มาทุกคน ลุย
เปื่อยน้ำไก่
บ๊อบอะไร บ๊อบบ่ แซ่บ
ซื้อไปกินคนนึงแล้วกลับมาด้วยเนาะ
เอามาจะมาซื้อมาบ้าน
โนบอนอื่นเห็ดกับบุเป็นสี
You know what you should do with us? Make pack เป็น pack to go to go บ่เอาแค่บ่เอา
อืม
พันพัน
ครับ
เอาอยู่อันใกล้บ้านนายมันมันมีโรงแรมนอนแล้วมีอันน่ะ hotel
นี่อยู่ นอนอยู่พักมาแล้วนำกัน
ครับ
บ้านบุญ
โอ้สิไปเฮ็ดอยู่บ้านบุญว่ะ
บ่อยู่บ้านเลย แก
เฮ็ดเฮ็ดอยู่บ้านนายแม่นบ่
เออ ต้องตัวไป
ง่วงด้วยยัง
เฮ็ดเสียน่ะ
ว้า
โอ้ไปนอนบ้านเดียว
งามแท้งามบา
เอานอนแล้ว
เออจอง hotel ไว้ปานนั้น
กูจะเศร้าอ่ะสมมติไปสามพัน
เศร้าหยังเรื่องของมึงแหละพวกกูก็บักเดวิดถ้าออกกูออก
เดี๋ยวไปกับไอ้ฟอด
ต่ำแล้วมันเหนื่อยเนี่ยสุดเลย
ว่า
ต่ำก็บ่มัก
ถามมาคุยก่อนมันไปนำผมไป
ไปทำงานด้วย
เออเรื่องจะไปก็จะไปอยู่แล้ว
เดี๋ยวคุยต่ำอีกนิดนึงนะฟังให้รอดให้รอดก็มือเหมือน ให้ปิ้นหัวให้แล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บเมี่ยงแซ่บ
ค่อยมาเข้าเป็น
แซ่บแล้วเหมือนทุกปีเนาะ
แบนเดอร์สนำน่ะค่อยบ่มักมันจะออกมาบอกคุณแบบนี้ค่อยต้องได้เที่ยว เมี่ยงค่อยต้องเที่ยว
แซ่บ เมี่ยงแซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ปะ
ฝีมือสุดยอด ไปกินที่ห้างไหนบ่
ว่าธรรมดาก็อันเมี่ยงเป็นเนาะ
สิบเอ็ดสิบสองโมงเลยเอาละ
กลางคนเขาเจ้าเฮ็ด
เป็นยังไงสาวแซ่บเลย
เอาอันเขาบูดไปตากนะใส่น้ำ
แม่นบ่
อะไรนะ
อ่าเดี๋ยวลงมาเนี่ย
ไก่บอ
เอาตัว
มาเนี่ย
เอาได้เด็กหน่อย
เด็กน้อยมาแซ่บอ่ะ
นี่มันร่วมแซ่บต้องยองตัวเอง
เออโอ้โหฝีมือฝีมือยอมรับไปเลยไหมโอ้ทอดไก่พี่น้องทอดปีกไก่ของแท้
เอาบ่ข้าวเหนียวบ่
บ่บ่
เจียวดิ
บ่เจ้าเด้ออันนี้จะรส
เรียบร้อยแล้วบุมีเขาหมดใจ
ทอดปีกไก่
บ้านเก็บเอง
แซ่บ
เมืองลาวนี่เขาเหมือนไล่ปันแล้วนี่ไก่ตอนหนึ่งนี่
ย่างย่างกับเดวิดบุกินกุ้งถ้าบุกล้วยกิน
โอ้
เบื่อเห็นมะกรวยเราเบื่อ
คำใหญ่เว้ย
บ่แมนมันน่ะมันกินไล่พ้นน่ะอยู่บ้านน่ะแบบแม่เฮ็ดอันน่ะแบบไม่ยังเกี่ยวกับปรุงนี่น่ะ
มันไม่มีเลยไม่มีก็เอามาใช้เนี่ย
กินขาไก่ทอดปีกไก่
สำหรับผักทอดก๋วยเตี๋ยวมีใส่อะไรอย่างเงี้ยอะไรแต่เห็ดหอมนั้นกับคนกินเจหวานเวลาผัดผักอ่ะมันจะหอมเห็ด
เข้ากันน้ำจิ้มหมด
คนที่เขากินเจอ่ะไอเห็ดหอมอ่ะ
Happy Father's Day มีแต่ Father's Day ดิ
อืม
ลูกเต้าก็บริสุทธิ์ Father's Day
เออ
เลือดแต่เมียอยู่นี่
เออ
เอาเจียเด้อ
เป็นยังไงครับปีกไก่แซ่บ
สูตรใหม่หวานน้อย
โอ้ย
ว่าสูตรแม็กเนาะนะ
แซ่บ
น้อยไปกิน
ฮะ
แม่
ปีกไก่แซ่บอยู่
เด้
เอาอันน่ะพง
มากินปิ้งไก่สิบินแล้วนี่
เออสิบินแล้วเมียจะได้สิบินจากเมีย
ตัวเด็กน้อยกินแล้วมันสมๆอ่ะ
Yeah, Tahini. It's good.
ไม่มะม่วงนะเนี่ย
It's good.
กินน้ำม่วงเนี่ยแจ่วมีอยู่ดิ
เอาใส่มาการิต้ามันยังไงเรา
น้อยแน่ใจว่าจะมีปัญหา
เป็นยังไง
รถไก่เลย
เราก็
เกลือเกลือบักเพชรนั่นนะ
You know how they put on your hand? เขาใส่นั่นน่ะนี่อะไรอ่ะกลืนน่ะ
โอ้ยตอนตอนนานามาไม่กล้าเห็นบอกไปซื้ออันซองสีอันยูนี่มันเขาขายตึกทองแบก
โอ้ โอ้สีเขียวนั่นน่ะ
สีเขียวเออนั่นแหละ
เออ same thing ใส่มือคนจะคนแม่เขามาใส่มือละละกลืนรถ Put on your hand.
มาทุกคน
โอ้เนี่ย
ครับ
เนี่ย
Oh, put everything now. They put everything now.
อ่าไอ้พอ
The margarita. The margarita.
ครับ
โอ้ don't talk about margarita. I fucked up last knock me out.
อะไรตีนไก่นะแต่มะฮุงสตีนไก่
ลองมาดู
เพีย
ยังบ่สิ
คนซิม
เอาสิเนาะ เป็นอะไรแซ่บอยู่ว่ะ
บดส้มเค็ม
บ่ส้มอ่ะเค็มว่ะ
ไม่เปรี้ยวนี่เด้เดี๋ยวมันนี่นี่
อืมเอาส้มใส่พอดี
นี่สิมาตำตีนพี่น้อง
อืม
สูตรพิษณุโลกเด้อ
<laughs> ส้มตำมันไม่มีสูตรหรอก
ไปว่า YouTube Channel ตัวนี้นะมีแต่เข้มตลอดเพราะฉะนั้นหมอตุ้ยกับหมอเกกว่ากินเนี่ยเป็นอะไรแซ่บบ่เค็ม
เค็ม
กินเหล้าไปนำเนาะ
ต้องได้บอกว่าอย่าเค็มนะ
เออ
สี่มึงโน่สามเพียงเอาจางตึงมันนึง
อยู่นั่นแหละ
มันมันเย็นมากเค็ม
เจ้ามะกอกใส่อีกหน่อย
อืม
เอาใส่เออบอลก็ใส่
อืมพอดีอืมเอา
ใส่ตีนเออเค็มหน่อยนึงเพื่อตีน
เอาเอาเล็บมือนางใส่ไปนี่
เล็บมือนางเนี่ย
ไอเสียตลอดว่าไอ้กินกับเสีย
โอ้บักสุดอะ
นั่นนู่นใส่
ชิมดู เป็นยังไงแซ่บอยู่อ่ะ
อืม
ฮะได้เรื่องหรือเปล่า
อยากได้เผ็ดกว่านี้ป่ะแต่โอเคเดี๋ยวกินไม่ได้อยู่
ฮะ เออ
เออเดี๋ยวก็กินพอได้ไล่คนกินเด็กน้อยกิน
เนี่ยพี่น้อง
แบบว่าซ่ายกินนี่ว่ามักซองนี้แล้วเนาะกินตลอดเหมือนมือเนาะ
วัด โอ้ปาร์ตี้ตลอดซ่อง
อ่า ซองนี้มาถึงซองแล้วเด้อ
แม่มาถึงซ่องแล้วมามาถึงทางแล้ว
สายสายบันเทิงสายเมา
เบิ่ง สายบันเทิงสายเมา
เอาลงนี่แหละยวงลงนั่นใดนะ
บนบุญนะ บุญหนึ่งเนี่ยมีแต่กระดูกพี่น้อง
อยากได้ลูกใหญ่ๆหน่อยเนาะ
เมนูต่อไป
เหรอ
ซีตำ
ได้พุทธมีอีกก็
โคกลูกเท่านี้นะ
ขนาดนอกของมือใหญ่
ส้นตีนไก่
แย่
เนี่ยค่อยมีอยู่
มีก็
กูไปกิน
นี่นะพี่น้องอันนี้ตำเด้อ ตำยังตำส้นตีนไก่
ตามส้มตีไก่
เจ้าตัวส้นตีนไก่
เบาให้เคลียร์เคลียร์เด็กขึ้นสับ
โอ้
มันเอาอันน่ะ
เออ ตำส้นตีนไก่นะครับ
เดี๋ยวคนในนี้
แกะออก
โอ้หอมขนาดเดี๋ยวได้กินเลย
เออ
ซีมา
อันนี้ติดกระดูกไหมนะ
มือแล้วเนาะ
เอารถ
ขอโทษด้วยมือแล้วนะ
เอามือรถ
โอ้แบบมันมัน
มือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นิ้วมันเข้าบ่หมดเนี่ย
เนี่ย
นี่มา ส้นตีนไก่ต้องซิมดู
ก็บ่ลืม
อืม
ไม่เดียว
ครับ
โอ้ยคนกินสิบตอนคนน้อย
อืม ส้มๆเผ็ดๆนัวๆ
หามะละกอไม่เจอแล้วนั่น
อืม
บักโทนี่ว่าง่ายไอ้หมู่เจ้าเรากินอาหารเป็นแต่แซ่บได้ว่าจัง
ไอ้ไอ้ป้าถือไอ้ปิ้งใหญ่เนาะ
He watches him? He watches him?
โอ้เจ้าเจ้าสันแฟนก็เบิ่งไล่
เป็นยังไงเพื่อน
ไก่สิ ไก่
บอกนี่ก็ได้นะ
เออ
ได้
ไก่สิเมา
พ่อบอกแซ่บหลายพ่อบอก
ไปเรื่องไก่สิเบิดเออไก่สิเมาแล้ววะอยู่ตัวนี้ก็เด้อว่าเจเบิ่งกินน้ำ
เออเอาไปนี่ก่อนเอาออกมาก่อนหน่อย เปอร์เซ็นต์
มาพี่น้อง
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
กิน
พันหนึ่ง
ตำ
พันหนึ่งก็สองร้อยแล้ว
Is that the um is that the hotel
ตำส้นตีนไก่
with the um lazy river? Oh no.
บ่บ่บ่
อยู่จากคาสิโน
ลองมองดู บัดนี้
แต่ว่ากันพวกมักเล่นสล็อตมันโอ้สล็อตไล่พดจนลายตา
ตลอดว่างามๆมีแต่อันบักงามใหญ่ๆแบบ
หน่วยได้หน่วยพวกยังลืมถึงลืม
เห็ดให้แบบ
อยากเล่นน่ะ
อันนั้นเออ
อืมครับ
อ้อยใจน่ะ
What exciting อะ vending machine มีแต่เสียไปป้อนสาวดอนบูสิบีบบีบช่องตาหมดสาวดอนเศร้าเศร้ากลัว
ว่าจะมาเบาช่องท่านเท่าใดจะพอจะไปได้จะไปบอก
โอ้บ่
ก่อน
นี่มาขี้เดียด
ไอ้ฟอยเฮาเฮาลาบตั้งแต่ตอนเฮาไปเวกัสละบอกคนเนี่ย.